อ่าวันนี้จะมาพูดถึงว่า เราจะสร้างบอนไซยังไงให้ จบเร็วขึ้น นะครับ ก็ก็คือจากประสบการณ์การทำของผมอ่ะ การทำให้บอนไซจบเร็วเนี่ย ก็คือการเลือก เลือกเลือกกิ่งนะครับ จากต้นแม่ อ่ะอย่างอย่างอย่างตรงเนี้ยอย่างต้นเนี้ย ก็คือเราตอนใช่ไหมครับก่อนที่จะทำนี่เราเลือกกิ่งเราตอน แล้วก็เราก็จะมาเลี้ยง กิ่งสองกิ่งเนี้ย ซึ่ง การเลี้ยงกิ่งสองกิ่งเนี่ยกว่าจะได้ขนาดเนี่ย มันจะใช้เวลานาน กว่าเราจะได้ มาตัดทด ทำเป็นกิ่งหนึ่ง เราต้องเลี้ยง ให้ใหญ่ได้ขนาด โดยเฉพาะตรงที่จะทำเป็นลำต้นเนี่ย ใช้เวลาอย่างอย่างต้นเนี้ยใช้เวลาประมาณสักปีกว่า ถึงจะมาตัดทด ถึงจะเริ่มกิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาตัดทดเป็นกิ่งสองได้เนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณสักปีเกือบปีครึ่งประมาณปีครึ่งได้ ปีครึ่งเกือบสองปีเลยนะครับ กว่าจะได้ขนาด แต่ครั้นี้ ผมมีเทคนิค อยู่อย่างหนึ่ง ที่ผมทำแล้วรู้สึกว่า มันโอเคสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็สำหรับ ที่เราไม่อะไรมากมายนะครับ แต่เทคนิคนี้จะใช้กับ ไม้ประกวดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม้ประกวดเนี่ย มันต้องเริ่มจากอย่างนี้เลย เริ่มจากเลี้ยงตรงเนี้ย เลี้ยงต้นกับทำกิ่งหนึ่งเลี้ยงให้ได้ขนาดเริ่มเริ่มจาก เคียงแรกเลย ถ้าทำไม้เข้าประกวดนะครับ อ่ะอันนี้ผมจะมีตัวอย่างให้ดู อ่ะอย่างต้นเนี้ย ใช้เวลา ได้ขนาดนี้ใช้เวลา ปีกว่าๆเอง ปีนิดๆน่าจะ ปีครึ่งนะครับประมาณปีครึ่งก็จะได้ ได้ประมาณนี้ละ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เวลาผมไปตอนนะครับ เวลาผมตอนกิ่งเนี่ย ผมจะไปเลือกผมจะเลือกกิ่งที่ ที่เขามี กิ่งสองกิ่งนี้อยู่แล้ว นึกออกไหมครับว่า ก่อนเราตอนเนี่ยมันก็จะมีกิ่งเยอะแยะไปหมด เราก็มาคัดเอา ที่มันมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองอย่างเงี้ย เนี่ย กิ่งเนี้ย กับกิ่งเนี้ย มันมีอยู่แล้ว ผมแค่มาเลี้ยงยอดตรงเนี้ย ผมมาเลี้ยงยอดตรงนี้ต่อ แล้วก็ช่วงนี้ก็ ผมก็ตัดทดตรงเนี้ย เพื่อจะทำแขนงนะจะตัดทดตรงเนี้ยทำแขนงได้เลย ตัดทดตรงเนี้ยทำแขนงได้เลย เพราะว่ากิ่งเนี้ย ในต้นแม่ของเขานะมันมีอยู่แล้วเนี่ยสองกิ่งเนี้ย แล้วผมก็มาเลี้ยงตรงเนี้ยยอดตรงเนี้ย อ่ะเร็วใช่ไหมครับคราวนี้เร็ว มันจะเร็วกว่า มันจะเร็วกว่าต้นแบบเนี้ยการตัดเคียงแบบนี้เยอะ เพราะว่าถ้าเราตัดเคียงแบบเนี้ย เราต้องเลี้ยงกิ่งสองกิ่งเนี่ย โดยจะใช้เวลานานมาก นะครับจะสังเกตเห็นว่า มี คนส่วนมากที่เวลา หาซื้อบอนไซเนี่ยเขาจะไม่ซื้อไม้จบกันนะสำหรับคนที่ทำเป็นแล้วอะ เขาจะไปหาซื้อไม้โครงสร้างที่มีหนึ่ง สอง สามอะไรพวกเนี้ย หรือว่ามีหนึ่งมีสอง แล้วมาทำต่อ มันจะถ้าซื้อไม้โครงสร้างเนี่ยมันจะราคาถูก กว่าซื้อไม้จบ เขาก็เลือกเขาก็เลยเลือกที่จะซื้อไม้โครงสร้าง ที่มีกิ่งหนึ่งสองอ่ะ อ่ะอย่างต้นเนี้ย นะครับก็จะหาซื้อไม้โครงสร้างที่มี ที่วางหนึ่งสอง กิ่งหนึ่งกิ่งสองไว้หรือว่าหนึ่งสองสามไว้อะไรประมาณเนี้ย เพื่อที่จะมาทำยอดต่อ การทำยอด มันจะใช้เวลา แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะถ้าถ้าถ้าเราได้กิ่งหนึ่งกิ่งสอง แล้ว กิ่งสามแล้วก็สามสี่ห้าอะไรพวกเนี้ย มันใช้เวลาสร้างแป๊บเดียวไม่นาน การสร้างบอนไซเนี่ย มันจะช้าตรงกิ่งหนึ่งกิ่งสอง นะครับ เขาก็เลยใช้วิธี ซื้อไม้โครงสร้างมาทำต่อ ซึ่งมันจะได้ราคาถูกกว่า ไม้จบ นะครับแต่มันก็ไม่ไม่ถูกมากนะ ไม้โครงสร้างที่มีหนึ่งสอง มีหนึ่งสองหรือหนึ่งสองสามเนี่ยก็ไม่ไม่ถือว่าถูกมากแต่ก็ถูกกว่าไม้จบเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราไปซื้อไม้โครงสร้างที่เป็น มีที่มีกิ่งหนึ่งสองสามไว้แล้ว แล้วเราไปคิดว่ามันแพงแพงไปไหมอะไรเนี่ยไม้โครงสร้างแค่ไม้โครงสร้างทำไมแพงแต่จริงๆเนี่ย สำหรับคนที่บอกว่าไม้โครงสร้างแพงเนี่ย ต้องลองทำเองนะครับว่า เราต้องรอเวลาเราต้องใช้เวลาเยอะแค่ไหนกว่าจะได้กิ่งหนึ่ง กิ่งสองหรือว่ากิ่งสาม ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ นาน นะครับ หลังจากหนึ่งสองสามไปแล้วมันมันแป๊บเดียวอะ ทำแป๊บเดียวก็จบละ มันจะนานเฉพาะช่วงกิ่งหนึ่งอะเคียงแรกเนี่ย เคียง เคียงแรกทำกิ่งหนึ่งเลี้ยงต้นอะไรพวกนี้ใช้เวลานานครับ นะครับ อ่า นะครับ เห็นไหมอย่างต้นเนี้ยอย่างต้นนี้ กิ่ง กิ่งเนี้ยมีอยู่แล้ว เป็นกิ่งเป็นสองชั้นอย่างเงี้ย มันมีอยู่แล้ว มันจะมีกิ่งเนี้ยแล้วก็มีต้น นะมีกิ่งหนึ่งกิ่งต้น ผมก็จะมาสร้างใหม่แค่กิ่งเนี้ย ที่ผมสร้างใหม่นะกิ่งนี้ก็ยอดเนี่ยแค่นั้นเองถ้าใช้เวลา ปี ประมาณปีครึ่งก็ได้เท่านี้ละ แต่ถ้าเราตัดเขียงแบบเขียงแรกเลยเนี่ย ปีครึ่งเนี้ยได้แค่กิ่งแรกกับลำต้นแค่นั้นนะ รายละเอียดพวกนี้จะจะยังไม่ได้ นะครับ เนี่ยคือววิธีหรือว่าเทคนิคในการทำไม้ให้จบเร็ว หรือว่า คือเราไปหาเลือกตอนไม้ไม้ที่มี กิ่งหนึ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งกิ่งสองอยู่แล้วอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็ตอนมามามาสร้าง หรือไปหาซื้อไม้โครงสร้างที่มีกิ่งหนึ่งกิ่งสองหรือกิ่งสามอยู่แล้ว มาสร้างต่อก็จะจบเร็ว นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคในการทำไม้ให้จบเร็วนะครับสำหรับที่ผมทำมานะ ก็เลยเอามา แบ่งปันมือใหม่นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะซื้อ เราไม่อยากจะซื้อไม้โครงสร้าง เราต้องการประหยัดเนี่ยเราก็ไปต่อนะง่ายๆคือหาเลือกกิ่ง กิ่งตอน ที่มันมีกิ่งหนึ่งสองอยู่แล้วอะไร อันนี้คือตัวลิ้นชามนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นลิ้นชามนะ เป็นพวกมะขามอย่างอย่างคนที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย พวกมะขามอะไรพวกเนี้ย เวลาเราไปตอนกิ่งมะขามที่เราจะมาทำเป็นไม้ไม้จิ๋วอะไรพวกนี้นะ ก็ให้ให้หาเลือกที่มี ที่มีกิ่งกิ่งหนึ่งกิ่งสองอยู่แล้ว เราก็มาเลี้ยงลำต้นต่อ <coughs> อะไรประมาณนี้ คือ ไม้ทุกชนิดทำได้นะครับ วิธีเนี่ย ใช้วิธีตอน <coughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับ มาแนะนำกันสำหรับมือใหม่ <coughs> ไอ้มะขามที่ผมทำไว้ เวลา เวลาเราเราลงกระถางเนี่ย พอลงกระถางแรกๆใบจะใหญ่นะ ผมผมเริ่ม รีดใบทีละหน่อยทีละหน่อย ก็คือ พอเราลงกระถางได้สักระยะเราก็รีดใบให้แตกใบใหม่รีดใบให้แตกใบใหม่ ใบเริ่มเล็กนะครับใบเขาจะเริ่มเล็กแล้ว นะ ใบเริ่มเล็กแล้ว เดี๋ยวผมจะรีดใบอีกรอบหนึ่ง รีดใบอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ มันมีมันมี มันมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเล่าเล่าให้ผมฟังนะ แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าต้นนี้ผมก็ใช้วิธีนี้นะ คือต้นไม้เวลาต้นไม้มันใบใหญ่เนี่ย เราอยากจะทำให้ใบมันเล็กเนี่ย เราก็แต่ง แต่งใบเก่าเขา ก็คือ อย่างอย่างมะขามอย่างมะขามเนี่ย เราอยากให้ใบเขาเล็กใช่ไหมครับ เราตัด เราอย่าเราอย่าเราเราอย่ารีดหมดนะเราตัด ใช้วิธีตัด เราตัดออกสัก ครึ่งหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยตัดออกอย่างเงี้ย แล้วธรรมชาติโดยธรรมชาติ ไอ้นี่เพื่อนเล่าให้ฟังนะ โดยธรรมชาติแล้ว ถ้าเราตัดอย่างเงี้ยไม้เวลาแตก เวลามันแตกใบใหม่เนี่ยมันจะเลียนแบบ ใบเนี้ย อ่าพอพอนึกภาพออกไหมครับมันจะเลียนแบบใบเนี้ย แล้วมันก็จะเล็ก พอใบใหม่มามันก็จะเล็กลงเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เราตัดตัดออกสักครึ่งใบ ใช้ได้กับไม้ทุกชนิดนะ ตัดออกครึ่งใบครึ่งใบครึ่งใบ พอมันมีใบใหม่แตกออกมา มันจะมาเลียนแบบ ใบใบที่เราตัดเนี่ย แต่เราอาจจะเสียเวลาทำทั้งต้นเลยนะทำทุกใบ พอใบใหม่แตกมามันจะมาเลียนแบบใบเนี้ย มันนึกว่าใบมันเท่านี้ไง พอมันเลียนแบบปุ๊บเห็นไหมมันจะเล็กลง มันจะเล็กลงเยอะเลย อย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ลองทำดู ต้นนี้ผมก็ทำ ผมทำวิธีเนี้ยรู้สึกว่าใบมันเล็กลงจริง ก็ไปลองทำดูนะครับอ่าเห็นไหมครับ เนี่ยผมจะตัดอย่างเงี้ย ผมจะตัดทุกใบเลย แล้วผมสังเกตว่า ใบใหม่ ที่มันแตกออกมาเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับ อ่าอย่าง อย่างมะขามอ่ะ อย่างเงี้ย ผมก็ใช้วิธีตัดสัก เนี่ยผมจะตัดให้เหลือประมาณอย่างเงี้ย ผมจะทำอย่างนี้ทุกใบเลยนะครับ อันนี้เหมาะกับ ทำไม้จิ๋วนะ ถ้าเป็นไม้ขนาดใหญ่เนี่ย คงนั่งตัดกันทั้งวัน <laughs> แต่ถ้าไม่ขี้เกียจก็ลองดูได้ ถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะ อันเนี้ย ถ้าเป็น ไทรหรือไกลก็ตัด นะครับ ตัดอย่างเงี้ยทุกใบ ในต้นนั้นนะทำอย่างนี้เรื่อยๆใบเขาจะเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ อันนี้เพื่อนเขาทำมาแล้วนะครับเขาบอกว่าได้ผล แต่เนี้ยคราวนี้ว่าผมเพิ่งจะลองทำดู แต่แต่ความรู้สึกรู้รู้สึกของผมเนี่ย มันก็รู้สึกได้ว่ามันมันเล็กลงจริงแต่เล็กลงทีละหน่อยทีละหน่อยทีละนิดนะครับ เล่นกับบอนไซก็อย่างนี้ฮะต้องใจเย็น โอเคครับก็ลองทำดูนะ ใครได้ผลยังไงก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ